เอาเลยนะ
มื้อนี้อีหล่าก็พามาทำบุญเนาะค่ะ ต่อไปเราก็จะไปเดินตลาดข้างล่างนะคะ เป็นตลาด อั่น วัดเพิ่นมาขายของเนาะค่ะนะ วันหยุดวันหยังก็สิมีของกินของหยังขายหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ วันนี้อีหล่าพาเลาะเด้อจ้า สิพามาเที่ยววัดทำบุญนะจ๊ะ ไหว้กราบสักการะหลวงพ่อองค์ดำเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ค่อนข้าง คนค่อนข้างสิหลายแหน่จักหน่อยนะคะ เป็นวันหยุดนะคะ วันหยุดวันพระด้วย วันหยุดด้วย เป็นวันพระด้วย วันหยุดด้วย เสาร์ เสาร์อาทิตย์นะคะเนาะ ต่อไปเราก็สิเดินลงไปชมด้านล่างเนาะค่ะ ไปชมด้านล่าง อันนี้คือหน้า เอ่อ เขาเอิ้นหน้าโบสถ์รึ รึหน้าหอพระเนาะค่ะ เคาะก็ได้ เสร็จจากการไหว้พระแล้วเราก็สิมาตีระฆังเนาะค่ะ ตีระฆัง ข้างล่างนั่นจะเป็นบรรยากาศข้างล่างเนาะค่ะ เป็นบรรยากาศอยู่ในวัดเนาะค่ะ ภายในลานจอดรถของวัดนางสาวเนาะค่ะ หม้องจอดรถกว้างขวางค่ะ ที่จอดรถกว้างขวาง ผู้ใดวันหยุดผู้ใดบ่มีหม้องไปรึคิดบ่ออกว่าสิไปไสมาไสเนาะค่ะ เชิญมาได้เนาะค่ะ วัดนางสาว ก็มีของกินขาย มีหม้องย่างเล่น มีหม้องนั่งพักชมวิวเนาะค่ะเนาะ อีหล่าก็สิพาย่างมาข้างล่างเนาะค่ะ หลังจากที่ไหว้พระเสร็จแล้วเนาะค่ะ ลงมาจากที่ไหว้พระแล้วเนาะค่ะเนาะ
จะตามหาลายมือปฏิทินก่อน
หลังจากไหว้พระเสร็จแล้ว ขอพรเสร็จแล้ว เราก็เดินลงมาด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สิเป็นโซนพวกขายของเนาะค่ะเนาะ พวกขายของกิน พวกเครื่องดื่มเนาะค่ะ พวกน้ำ ที่จอดรถกว้างขวางเนาะค่ะ วันหยุดผู้ใดบ่มีแพลนสิไปไส อยู่ละแวกนี้บ่มีหม้องสิไปเดินเที่ยวเดินหยังก็มาได้เด้อจ้ะ วัดนางสาว อยู่กระทุ่มแบนจ้ะ นี่จะเป็นร้านขายของเล่นเด็กนะคะ ก็สิมีของเล่นเด็กน้อยมากมายหลายอย่างให้เลือกเนาะค่ะเนาะ ใครสนใจก็แวะมาได้เด้อค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งลูกชิ้นแล้วถัดมาก็เป็นร้านน้ำเนาะค่ะ ร้านน้ำ ร้านเครื่องดื่มเนาะค่ะเนาะ ใครสนใจอยากมาเที่ยวมาเลาะก็มาได้เนาะค่ะ จั่งมื้อนี้อีหล่าก็หยุดนะคะ บ่ได้ทำงานอิหยังก็พากันมาทำบุญเนาะค่ะ นี่จะเป็นร้านยำค่ะ ยำบักม่วงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีร้านเครปไอติมทอดเนาะค่ะ ต่อไปเป็นร้านน้ำค่ะ ร้านน้ำนี่สิหลายแหน่จักหน่อย ร้านน้ำดื่มจะเยอะ ฝั่งทางพู้นก็สิเป็นหม้องที่ซื้ออาหารไปให้ปลาเนาะค่ะเนาะ เราก็สิมาซื้ออาหารไปให้ปลาเนาะค่ะ เอาไหนน้องเหมียว อุ๊ย มาค่ะ เราก็ได้อาหารปลาแล้วเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเราก็สิไปให้อาหารปลากันเลย มาแล้วค่ะ มื้อนี้อีหล่าพามาให้อาหารปลาเนาะค่ะ อยู่วัดนางสาวเด้อค่ะ ปลาเพิ่นก็สิมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเนาะจ้ะ
ปลาดุก ปลาดุกปลาดุกปลาดุกอาบูดูปลานู่นปลาดุกอาบูดูปลาดุกตัวบักใหญ่
คนก็สิค่อนข้างมาเยอะค่ะ มื้อนี้มันเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เป็นวันพระนำ
มาน้องมิว
ใครสนใจ กะแวะเที่ยวได้เด้อค่ะ อยู่วัดนางสาว มื้อนี้อีหล่า พาแวะไหว้พระแล้วก็ทำบุญค่ะ
เฮ้ยมันตีน้องน้องบ้าเดี๋ยวลูกมา มาน้องยานน้องยานน้องยาน
คนก็สิเริ่มทยอยมากันเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ คนจะเริ่มทยอยมากันเรื่อยๆนะคะ วันหยุดวันนี้ อีหล่าพายาวอย่างเดียวจ้ะ
ขายได้หลายอะไรล่ะ
ปลาเนาะค่ะเนาะ ปลาเป็นปลาอยู่ในเขตอภัยทานของวัดเนาะค่ะเนาะ ก็สิหลายแหน่จักหน่อย ตัวน้อยตัวใหญ่ก็มีเนาะค่ะเนาะ
จ้อยเอาขนมปังให้น้องนะน้องยานขนมอันนี้
ปลา
น้องยานโมแม่น้องมิวไหมมันยานขนมอันนี้
อันนี้เพิ่นเอิ้นปลาสวายเนาะค่ะ อยู่ในวัด
มันยานหนูลูกก็แม่ไว้มันยาน
นางสาวเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจหรือผู้ใดบ่ทันได้เคยแวะมาเที่ยวมาชมก็แวะมาได้เนาะค่ะเนาะ
เออขนมปังมันบ่ยานนมนี่ยานวะ อู้ยาน
วันหยุดบ่มีแพลนสิไปเที่ยวไส
ยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่
เราก็สามารถแวะมาเที่ยวมาหยังได้เนาะค่ะเนาะ
เอาดึงออกไปข้างนอกคุณแม่จ้อย อยู่ข้างล่าง ให้เอาบูเบิ้งข้างล่าง
ค่ะ มื้อนี้อีหล่าก็บ่มีหยังหลายค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ใน